สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิคแดนอีสานนะครับมารีวิวโซนิคตัวเก่าแท้นะผมคันนี้ตัวเก่าแท้เอกสารครบโอนนะผมภาษีขาดเกินนะผม รถชุดสีเบิกให้ใหม่นะผม ชุดสีเบิกให้ใหม่นะ ซีลวดยังเงาเงาอยู่นะผม เพิ่งขึ้นได้ไม่นานนะผมท่อผ่านะผมคอเดิมนะ ท่อแท้นะผม ล็อกคอล็อกเบาะได้ปกตินะผม คันนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะผม ตัวเก่าแท้สตาร์ทมือนะผมสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าใช้งานได้ปกตินะผม เบรกหลังใช้งานได้เบรกหน้าใช้งานได้นะผมแต่ดังนะผม ระบบไฟติดครบนะผม ไฟลงไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูงนะผมฟังเสียงกันครับ สตาร์ทมือนิ่มๆนะผม คาบูเอ็นโปนะผม เครื่องเงียบๆนะ เครื่องเงียบๆเลยครับผม ใครหาอยู่นะผม รถอยู่บางปูนครสมุทรปราการนะผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะครับ เครื่องเงียบกริบนะผม สตาร์ทใหม่ให้ฟังนะผม สตาร์ทติดง่ายนะผม โอเคครับสวัสดีครับผม